จากที่เราได้เห็นวงสวิงของทอมคิมไปนะครับ ต้องบอกว่าข้อดีในวงสวิงเนี่ยใช้การ turn ตัวมากๆนะครับ เรียกว่าไม่มีการใช้ข้อมือในการสวิงเลย เหมาะสำหรับนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการที่จะแก้ปัญหาตัวเองในเรื่องของการที่downswing ลงมาแล้วเนี่ยสวิง plane มาจากข้างในมากเกินไปนะครับ มีการ flip มือนะครับ ถ้าเป็นสวิงแบบทอมคิมเนี่ยข้อแรกเลยในสิ่งที่เราเห็นกันก็คือการจับ grip นะครับจะค่อนไปทาง weak นะครับสำหรับมือซ้าย ถ้า strong นะครับคือเราจะเห็น 3-4 knuckle นะครับก็คือปุ่มข้อมือจะเห็นเยอะนะครับแต่สำหรับทอมคิมเนี่ยเราจะเห็นเพียง 1-2 knuckle นะครับเราก็จะจับ grip แบบทอมคิมกันเลยนะครับเห็นเพียง 1-2 knuckle นะครับสำหรับมือซ้ายมือขวาก็จับในลักษณะที่เป็นปกตินะครับการ backswing นะครับเราเห็นแล้วว่าทอมคิมเนี่ยมีการ turn ตัวที่เยอะนะครับและอย่างที่เราคุยกันครับหน้าตำแหน่ง P3 นะครับเดี๋ยวเราขึ้นภาพตำแหน่ง P3 ให้เห็นด้วยนะครับว่ามือของทอมคิมเนี่ยจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเรียกได้ว่า setup เนี่ย เรามีมุมข้อมือในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเราก็จะ turn ตัวต่อขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้มีการหักข้อมือขึ้นมา จะอยู่ในลักษณะที่เหมือนจะกดลงหรืองุ้มข้อมือลงเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับถ้าอยากให้ท่านนักกอล์ฟลองฝึกนะครับจะเป็นการ backswing ในลักษณะนี้นะครับเราจะเหมือนเอานิ้วโป้งของเราเนี่ยชี้ไปทางขวาของลำตัวนะครับถ้าเราใช้ข้อมือหรือหักข้อมือขึ้นมา เราจะรู้สึกได้ว่ามือของเราเนี่ยชี้ขึ้นฟ้านะครับมุมของนิ้วโป้งของเราจะชี้ขึ้นฟ้า แต่ถ้าเป็นแบบของทอมคิมเนี่ยเราจะเห็นว่ามุมข้อมือของเขาเนี่ยชี้ไปทางขวาของลำตัวนะครับไม่ได้มีการหักขึ้นมา จะอยู่ในลักษณะนี้ การทำแบบนี้ข้อดีก็คือท่านนักกอล์ฟจะ confirm ได้เลยว่าท่านไม่ได้ใช้เพียงข้อมือหรือแขนในการ backswing เพราะต้องบอกว่าถ้าสมมุติผมให้หน้าอกผมอยู่เฉยๆ แล้วผมหักข้อมือขึ้นมาอย่างเงี้ยถามว่าตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่ง P3 แล้ว แต่จะเห็นว่าลำตัวของผมแทบไม่มีการ turn เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ผม feel ว่าผมจะให้นิ้วโป้งของผมชี้ไปทางขวาในลักษณะนี้นะครับ หรือถ้ามองจากฝั่ง down the line นะครับ ให้นิ้วโป้งของผมชี้เข้าหากล้องในลักษณะนี้เนี่ย มันเป็นการ confirm ว่าตัวของเราจะต้อง turn แบบนี้นะครับ เราจะได้ใช้ลำตัวในการ turn มากขึ้นนะครับ drill ในการฝึกนะครับ เริ่มจากมือซ้ายนะครับ ให้รู้สึกว่าเราชี้ไปในลักษณะนี้ เราจะไม่หักขึ้นมานะครับ ชี้ไปในลักษณะนี้เลย ถ้าท่านนักกอล์ฟได้ฝึกในลักษณะนี้นะครับ จะเริ่มรู้สึกได้แล้วว่าการ turn ตัวเนี่ยจะดีกว่าการที่เราชี้ขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ หักขึ้นมาแบบนี้ตัวไม่ต้องหมุนมาก แต่เมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราจะชี้ไปทางนู้นเนี่ย ลำตัวของเราอ่ะจะ turn ตัวได้ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการ backswing แบบทอมคิมนะครับ มุมข้อมือจะไม่มีการหัก ถ้าเป็น drill ก็คือเราจะเริ่มจากมือซ้ายก่อนนะครับ ชี้ไปในลักษณะนี้ หลังจากนั้นถ้าเป็นไม้กอล์ฟเนี่ยผมแนะนำว่าให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยฝึกในลักษณะนี้ได้เลยครับ turn ตัวไปเรื่อยๆ ให้รู้สึกว่าชี้ไปแบบนี้เลย เพราะต้องบอกว่า drill เวลาเราทำเนี่ยเราต้องทำแบบ overdo ไว้ก่อน หรือว่าภาพเนี่ยอาจจะ over กว่าความเป็นจริงนะครับ ก็คือถ้าท่านนักกอล์ฟได้ลองถ่ายวิดีโอดูนะครับว่าเวลาที่เราซ้อมเนี่ยเราซ้อมในลักษณะนี้ แล้วลองดูว่าถ้าเวลาเราสวิงจริง โดยที่มีโมเมนตัมหรือมีการ turn ตัวขึ้นมาเนี่ย ยังอยู่ในภาพเดียวกับที่เราซ้อมหรือเปล่า เพราะต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วภาพจะไม่ตรงกันนะครับ เวลาซ้อมอาจจะต้องทำให้ over กว่าที่ต้องการนะครับ นี่คือฝั่ง backswing นะครับที่ทอมคิมเนี่ยได้มีการจับ grip weak นะครับและใช้ในการ turn ตัว พอขึ้นไปถึงตำแหน่ง top swing อย่างที่เราเห็นกันครับว่ามือของเขาจะมาอยู่ประมาณตำแหน่งเดียวกับศีรษะนะครับจะไม่ได้อยู่ด้านนอกของเท้าขวานะครับเรียกได้ว่า turn ตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนกับว่าจาก setup เนี่ยมืออยู่ในลักษณะไหน ก็ไม่มีการหักขึ้นอีกเลย ก็อยู่ในลักษณะนี้แล้ว turn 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 ตัวต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับส่วนจังหวะ downswing ครับสิ่งที่เราเห็นกันคือสะโพกด้านซ้ายของทอมคิมเนี่ยมีการหลุดออกจากเส้นด้านซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการถ่ายน้ำหนักมาก่อนคำว่าถ่ายน้ำหนักในที่นี้ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟมองว่าไม่ใช่เพียงการ slide hip เข้าไป หรือว่ามีการโยกเข้าไปนะครับอยากให้เห็นว่าทอมคิมอย่างที่เราดูกันจากด้านข้างด้วยเนี่ยมีการกดน้ำหนักหรือว่าคล้ายๆกับการ squat down ถ้าท่านนักกอล์ฟนึกถึงการ squat down เนี่ยเวลาเรา squat down นะครับเราจะให้ก้นของเราเนี่ยไปข้างหลังส่วนศีรษะของเราเนี่ยอาจจะไปข้างหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา back swing ขึ้นมาแล้วเนี่ยจังหวะที่เรา squat down ลงมาเนี่ยก้นของเรานะครับจะติดกับกำแพงมากขึ้น รวมไปถึงถ้ามองจากฝั่ง face on เราจะเห็นสะโพกของเราเนี่ยไปทางซ้าย ไม่ใช่การสไลด์ไปแบบนี้ ไม่ใช่การ slide hip เข้าไป แต่เป็นการที่เรากดน้ำหนักลงมาเล็กน้อยนั่นเองนะครับส่วนวิธีการตีนะครับที่จับ grip weak นะครับ turn ตัวโดยที่ไม่มีการหักมือ และใช้การถ่ายน้ำหนัก ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในเบรกหน้าครับ